New Say Hello ไฟว์ สำหรับชั้นป .ห้า ทั้งที่ส่วนเป็น Student Book และ Workbook เช่นกัน
มาเรียนกันต่อในหน้าที่ ยี่สิบสาม นะครับ หนังสือป .ห้า Fly with English นะครับนะ ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัด คำสั่งบอกว่า now ตอนนี้นะครับให้ ask ให้ถามนะครับ and และ answer ให้ตอบ use โดยการใช้นะครับ the words นะครับคำศัพท์หลายๆคำศัพท์ in the boxes นะครับในกรอบสี่เหลี่ยม to help you เพื่อที่จะช่วยคุณ ก็ในกรอบนี้เขาให้คำว่า give นะครับ G I V E ซึ่งแปลว่าให้ T A K E นะครับอ่านว่า take นะครับ take แปลได้ร้อยแปดนะครับนักเรียน แปลว่านำแปลว่าถือ แปลว่าพา แปลว่ามี แปลว่า แปลได้หมดนะครับ eat แปลว่ารับประทานหรือกินนะครับ every day นะครับ แปลว่าทุกวัน to school แปลว่า ไปยังโรงเรียนนะครับนำไปโรงเรียนสู่โรงเรียน with my family นะครับ กับครอบครัวของฉัน ดังนั้นเอาคำเหล่านี้ไปแต่งประโยคนะครับนะ คุณครูก็เลยเขียนภาพที่หนึ่งเป็นเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้านะครับ โดยนะครับนะสองคนนี้ ในหนังสือเล่มนี้นะครับ คนที่หน้าตาเป็นลิงนี่จะชื่อว่าแม็กซ์ แล้วคนที่หน้าตาเหมือนนกนี่จะชื่อว่าเพกซ์นะครับนะ แต่ว่าเพกซ์นะครับถือป้ายเมมานะครับ มันผู้หญิงที่ชื่อเมก็คือผู้หญิงคนนี้นะครับนะ ก็เลยพูดถึงภาพที่สาม แม็กซ์ก็เลยถามว่า ถามนะครับนะ อันนี้ถือป้ายว่าเมก็ก็คิดว่าชื่อเมอะไรประมาณนั้นนะครับ Hi เมสวัสดีเม What are you going to make? Be going to อย่าลืมนะครับ แปลว่าจะ มันแปลว่าเธอจะทำอะไร นะครับ เพกซ์นะครับที่ถือป้ายเมก็เลยว่า I'm going to make a chocolate cake ฉันต้องการจะทำเค้กรสช็อกโกแลต Then และแล้วหลังจากนั้นนะครับ I am going to take it ฉันจะนำมันก็คือจะนำเค้กนั้นไป to school จะไปโรงเรียน because เพราะว่า it's Mister Lee's birthday เพราะว่ามันเป็นวันเกิดของ Mister Lee นะครับ นี่นะครับนะก็เลยตรงกับภาพที่สาม ทีนี้ประโยคในภาพอื่นๆนะครับนะคุณครูไม่ได้เขียนให้ทุกภาพนะครับ ภาพนี้ก็จะเกี่ยวเนื่องกับหน้าที่ ยี่สิบสอง เมื่อกี้นะครับ คือเป็นคุณแม่ของ อ่า คุณแม่ของของของแซมนะครับนะ นั่นก็คือแซมต้องการที่จะทำ อ่าต้องการที่จะซื้อแยมนะครับสตรอเบอรี่ซื้อสตรอเบอรี่ไปทำแยมนะครับ เพราะว่าจะนำแยมนั้นไปให้กับคุณแม่นะครับ คุณแม่ชอบทานขนมปังทาหน้าด้วยแยมนะครับ ดังนั้นนักเรียนก็เอาประโยคในหน้าที่ ยี่สิบสอง มาอธิบายลงไปก็ได้นะครับนะ เช่นประโยคอาจจะคุยกัน A กับ B A บอกว่า what are you going to do เธอจะทำอะไร I would like to buy I am going to buy some strawberry ฉันต้องการจะไปซื้อ strawberry อ่า What do you want it to use for เธอจะนำมันไปใช้เพื่ออะไร I would like to make a jam because my mother like eating jam with biscuit อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งคุณครูพูดสดๆ อย่างนี้อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับนะสำหรับลูกๆนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับ แต่เพื่อความ ช่วยเหลือนะครับให้นักเรียนหัดหัดฟังทักษะการฟังด้วยนะครับนะ นักเรียนที่เก่งๆก็จะได้เข้าใจ ข้อที่สองนี้นะครับก็คือ ซูนะครับนะได้ไปซื้อ เนื้อและก็ผักเพื่อไปทำอาหารเย็นให้กับครอบครัวนะครับ นักเรียนก็อาจจะแต่งประโยค ก็ให้ใช้ข้อความในหน้าที่ ยี่สิบสอง เหมือนเดิมก็ได้นะครับ หรือจะแต่งใหม่ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนภาพที่สามก็แต่งไปแล้ว ภาพที่สี่ก็เป็นเพกกับ อ่าแม็กซ์นะครับนะ คุยกันเนี่ยสองคนเนี้ยนะครับ แต่ว่าเอาชื่อจริงนะครับ อันนี้ก็ในหน้า ยี่สิบสอง ก็คือทำเค้กนะครับนะทำเค้กก็ลองเขียนบทสนทนาดู ทีนี้คุณครูเลยตามข้อที่ ห้า ให้เป็นตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง นั่นก็คือซูคุยกับแซมนะครับนะซูบอกว่า do you like biscuit Sam Sam เธอชอบขนมปังบิสกิตใช่ไหม นะครับ แซมบอกว่า yes I do ใช่ฉันชอบ but I have a little bit แต่ฉันมี ขนมปังอยู่แค่นิดหน่อยเท่านั้นเองซูก็เลยบอกว่า I have a lot of biscuit แต่ฉันมีขนมปังเยอะนะครับ หรือคุกกี้นะครับหลังคำว่า biscuit I will share them with you ก็คือฉันจะแบ่งให้เธอนะครับ I will share them with you แซมก็เลยบอกว่า thank you very much ขอบคุณมากๆ ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่บทสนทนา นักเรียนไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนให้เหมือนในหน้า ยี่สิบสอง ก็ได้นะครับ โอเคครับ คุณครูอาจจะไปไวนิดหนึ่งนะครับ จบหน้าที่ ยี่สิบสาม
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ